สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ ช่วงเย็นๆนะครับ มีโอกาสมาพูดมาคุย นำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมเช่นเดิมนะครับ ก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ไม่เกินนี้นะครับ วันนี้ก็ได้นำมีด ด้ามไม้ฝักไม้ที่มีความสวยงาม มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวก็ 7 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับนี่สวยงามมากๆเลย นะครับ ฝักก็เป็นไม้พยุงนะครับ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิม นะครับ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ มี หวายรัดแหมนะครับ สองปมด้วยกันนี่ก็โบราณมากๆนะครับคลาสสิก เดี๋ยวจะซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับเขาเรียกว่า เก่าในเก่านอกนะครับ ดูง่ายมากเลย เดี๋ยวผมก็จะซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ นะครับ ก็ถือโอกาสมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ด้วยพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ เมื่อมีโอกาสก็จะมารีวิวให้พี่น้องได้ชม กันอย่างท่วงทีนะครับ เพราะว่ามีดแต่ละเล่มที่ ผมได้คัดสรรมานี้ก็ ดูง่ายนะครับธรรมชาติจะมาเต็ม สัมผัสด้วยตาเปล่าเราก็ เห็น ความลึกของมีดนะครับ เก่าอายุร่วม100 ปีนะครับนำมารีวิวให้พี่น้องได้ ชมได้ดูกันนะครับเนี่ย คลาสสิกมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของฝักนะครับ ขออนุญาตวางฝักนะครับ เดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้ชม มีดเลยดีกว่านะครับ นี่แหละ ด้ามไม้ก็เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ การเข้ามีดนะครับ ก็ตรงปอกมีดก็เป็นโลหะโบราณมากๆเช่นกันนะครับ เราจะมองสัมผัสได้ง่ายเลยนะครับ เหล็กโบราณ นะครับก็นี่แหละเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับ ศิลปะช่างสอนที่มีความปราณีตมากๆนะครับ การเข้ามีดก็จะ แน่นสนิทนะครับ ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนเลย นะครับ ผมก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นคราบไคลความเป็นธรรมชาติ บริเวณใบมีด ให้มากที่สุดนะครับเนี่ยสวยงามมากๆนะครับก็ เป็นเหล็กที่มีความมันวาว นะครับ คราบไคล การต่อกระดูกงูต่างๆนะครับจะคมชัดลึกมากเลย นะครับ ร่องเลือดก็คลาสสิกนะครับ นี่แหละจะเน้นให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ ก็มีโอกาสทำคลิปวิดีโออย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ ช่วงเย็นๆก็มาพบกันเช่นเดิมนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจาก แก่นแท้ของหัวใจ นะครับมอบความรักความปรารถนาดีให้ซึ่งกันและกัน พูดง่ายว่า ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ก็ ด้วยความรักความปรารถนาดีต่อพี่น้องจริงๆนะครับ ก็จะเน้นรีวิวให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ จริงๆแล้วการ ดูแลนะครับ การศึกษาเกี่ยวกับมีดเนี่ย ถ้าเราดูบ่อยสัมผัสบ่อยมันก็ดูไม่ยากจริงๆนะครับพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องใช้กล้อง อะไรส่องนะครับ ความเป็นธรรมชาตินี้จะมาเต็มเลยนี่แหละครับ ก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับอย่างต่อเนื่องเลย นะครับนี่แหละตามที่พี่น้องได้เห็นกันนะครับสวยงามมากเลยมีดเล่มนี้ เป็นไซส์ที่น่ารักนะครับ พกพาสะดวกนะครับสำหรับใส่ในกระเป๋าแล้วก็ เดินทางไปไหนมาไหนครับจะสะดวกมากเลยเนี่ย ก็ขนาด 7 นิ้วนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าไซส์กระเทย นะครับก็เป็นไซส์ที่นักสะสมก็นิยมกันนะครับ เนี่ยผมก็จะเน้นรีวิวให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ สวยงามคลาสสิกธรรมชาติดูง่ายมากเลยนะครับ ก็ บารมีของหลวงพ่อนะครับ ถ้าเรามีความรักมีความศรัทธา เมื่อเราบูชาไปแล้วนะครับ ชีวิตเราก็จะ พบแต่สิ่งที่ดีงาม นะครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่ากุศโลบายของหลวงพ่อก็เน้นให้เรา สร้างคุณงามความดี นะครับ เพราะว่ามนุษย์เรา ปัจจุบันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้อง ทานข้าวปลาอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับ ถ้าเราละโลกจากโลกนี้ไปแล้ว สิ่งที่จะติดตัวเราไปก็มีแต่บุญกุศลที่เราสร้างมาเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็น เสบียงบุญนะครับ นำพาเราไปสู่ภพภูมิ ที่ดี นะครับ นี่ก็ต้องขอเรียนพี่น้องนะครับเหมือนที่ผมกล่าวมาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ บางที ถ้าเรามีเงินแต่ไม่มีความรักความศรัทธา เราก็ไม่คู่ควร นะครับบางทีเอามีเงิน100 ล้าน แต่เราไม่มีความศรัทธาเราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองวัตถุมงคล ของหลวงพ่อได้นะครับแต่บางคน มีหลัก 3 4 5 ล้านแต่เขามีความรักมีความศรัทธา เขาก็ สามารถที่จะครอบครองวัตถุมงคล ของหลวงพ่อนะครับก็ถือว่า คนที่มีโอกาสได้ครอบครองนะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญวาสนา นะครับ นี่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้แหละครับ เหมือนที่ผมวันนี้ก็มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ เจตนารมณ์เจตนาหลักพันธสัญญาต่อตัวเอง ถ้ามีโอกาสก็จะทำ คลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างท่วงที นะครับ ก็วันนี้ก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องนะครับ ประมาณ 10 กว่านาทีก็ไม่เกินนี้นะครับเขาเรียกว่า ยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ที่มีความเจริญก้าวหน้าทางวิวัฒนาการแต่จิตใจของเรา ก็ไม่พัฒนาตาม ยุคตามสมัยนะครับ เพราะนั้นก็ ถือว่าเป็นกุศโลบายนะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อที่ เราได้มาพบเจอนะครับก็ถือว่าเรา โชคดีที่ เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตได้พบเจอกับพระพุทธ ศาสนา แล้วก็ได้พบเจอกับ พระ อริยสงฆ์ ที่มีจริยาวัตรอันงดงาม นะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็ว่าได้นะครับหลวงพ่อ นี่แหละก็ถือว่าพวกเราโชคดีนะครับ เอาละครับพี่น้องก็สมควรแก่เวลานะครับเหมือนที่ผมบอก ไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับ ผมก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นนี่แหละคราบไคลความสวยความงามนะครับพี่น้องก็ จะได้เอาไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับ ก่อนที่จะเช่า หรือบูชาไปเราก็จะได้สบายใจนะครับไม่ใช่ว่า เราบูชาเช่าไปแล้วไม่สบายใจอย่างนี้ก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับเพราะนั้นเราต้อง มีความรักมีความศรัทธามีความเชื่อมั่น พูดง่ายว่าคือจริตของตัวเองนะครับ ให้ตรงกับ ที่เราต้องการก็แล้วกันนะครับเอาละวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาพี่น้องให้ มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ